สวัสดีค่ะ วันนี้มาไลฟ์ดึกหน่อยนะคะ แล้วก็มาแบบ หนาวๆอย่างนี้ด้วยนะคะ เพราะว่า อากาศหนาวๆร้อนๆนะคะที่นี่ ไลฟ์นี้มาไลฟ์แบบไม่ได้บอกกล่าว มาไลฟ์เกี่ยวกับสถานการณ์ไวรัส เกี่ยวกับมีน้องน้องถามเข้ามาใน inbox นะคะ ถามว่า พี่แต้มแล้วเรือสำราญกับไวรัสเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้เท่าที่แต้มรู้นะคะแต่แต้มก็มีเพื่อนมีรุ่นน้องทำงานเรือสำราญ แล้วก็ มีบริษัทที่ แจมเนี่ยค่ะแฟนแต้มเนี่ยทำงาน ด้วยเขาเป็นเอเจนซี่ขายแพ็กเกจเรือสำราญเขาก็เล่าให้ฟังแล้วก็อาแต้มก็จะเล่าให้ฟังแบบโดยรวมๆนะคะ ก็ประมาณว่า ช่วงนี้นะคะก็ ทำให้เกิดการกระทบการท่องเที่ยวเรือสำราญนั้นก็ซบเซา ถามว่าซบเซาเยอะไหม ยังไม่เยอะแต่ก็จำนวนลงจำนวนก็ลดลงมาเยอะนะคะ อพอสมควร นะเขาก็หวั่นๆอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะ ขายแพ็กเกจทัวร์เนี่ยก็ขายยากเหมือนกันนะคะ ก็คนก็หยุด การท่องเที่ยวชะงักเขาเรียกว่าอะไรพักการท่องเที่ยวไว้สักพักนะคะ เพราะคนก็ไม่อยากเดินทางโดยเฉพาะถ้าเดินทางไปในเรือสำราญเนี่ยมันจะต้องอะไรล่ะเขาเรียกว่า มันเข้าไปอยู่ใน สภาพ ปิดอะเพราะอยู่ในเรือสำราญมันก็อยู่ในปิดมันก็ติดเชื้ออาจจะติดเชื้อได้ง่ายนะคะ คนก็เลยไม่อยากไปเที่ยว ก็ ทำให้เกิดการ ชะลออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวตอนนี้ก็ชะลอตัวนะคะ ในอเมริกาก็ ไม่ใช่อเมริกาอย่างเดียว ในเรือสำราญเนี่ยชะลอตัว แล้ว ลูกเรือหลายคนนะคะที่พักอยู่ไทยหรือว่า พักร้อนเขาเรียกว่าพักร้อนเนี่ยนะคะก็ ให้พักยาวขึ้น หรือ บางคนก็ต้อง reschedule reassign ใหม่ ก็คือ ให้พักยาวขึ้นเดี๋ยวเขาจะจัดตารางให้ใหม่ แต่บางคนก็ใส่ sign on ได้ปกติ sign on คือเข้าไปทำงานเรือได้ปกติ แต่ว่า ก็ต้องดูกันยาวๆค่ะ แต่ตอนนี้มันสถานการณ์นี้มันอยู่ในช่วงแบบสั้นๆ แต่ถามว่าเกิดการ panic ไหมเกิดการ panic ค่ะเกิดการตื่นตระหนก เหมือนกัน แล้วคนก็เที่ยวน้อยลง แล้ว ก็ ยังมีโอกาสไหมที่จะไปทำงานเรือสำราญอะไรเงี้ยสำหรับคนที่น้องๆติดตามพี่แต้มมาเกี่ยวกับเรื่องเรือสำราญก็ยังมีโอกาสนะคะ แต่ว่าปีนี้อาจจะชะลอน้อยลง ก็อาจจะประมาณนี้แหละอาจจะชะลอน้อยลง ก็ใครจะสมัครก็เตรียมตัวไว้ แล้วก็มีเคล็ดลับอย่างหนึ่งเวลาไปสัมภาษณ์งานนะคะ ไม่ใช่สัมภาษณ์งานเวลาสมัครงานนะคะ ทุกวันนี้เรซูเม่อย่างเดียวอาจจะไม่พอนะคะ ต้องทำ portfolio ตัวเองเป็นแบบเป็นวิดีโอด้วยยิ่งดีนะคะ ถ้าใครมีแบบ YouTube Channel ของตัวเองเนี่ยยิ่งดีนะคะ เพราะว่ามันเป็นการเหมือนกับแบบโปรโมตตัวเองนะคะ ก็ ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ วันนี้ก็มาไลฟ์ <laughs> แบบสั้นๆ แล้วก็สภาพแต้มก็เหมือนแบบ แต้มเองก็ เหมือนจะเป็นไข้นะคะ ไม่ใช่อะไรนะ อากาศที่นี่แบบเปลี่ยนบ่อยมากนะคะ วันก่อน หน้านี้ฝนตกแล้วก็มาหนาว แล้วก็เมื่อวาน มาร้อน วันนี้ก็หนาวอีกรอบนะ ร่างกายเองก็ปรับเปลี่ยนไม่ทันเหมือนกันนะคะ โอเค มาไลฟ์สั้นๆ ให้ได้ยินได้รู้ข่าวกันแค่นี้แหละนะคะ ขอบคุณมากนะคะทุกคนที่ติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอยากรู้เรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ บ๊ายบาย